สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านนิชานันนะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ <laughs> วันนี้อากาศดีนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงจืดนะคะ แกงจืดหมูสับกับแตงกวานะคะ มาดูค่ะ เรามีเครื่องหลายอย่างนะคะ วันนี้ อันดับแรกก็มาดูหมูก่อนค่ะ อันนี้นะคะเป็นหมูนะคะ เป็นคอหมูสับนะคะ เนื้อนุ่มค่ะ แล้วก็ผสมพริกไทยนะคะ กระเทียมน้ำปลานะคะ แล้วก็สามเขาเรียกว่าสามเกลือค่ะ <laughs> รากผักชีนิดหน่อยค่ะ คำโตๆค่ะ ตับหยาบๆนะคะ คำโตๆค่ะ จะได้แบบเต็มๆคำ ใส่หมูลงไปนะคะ น้ำสต๊อกหมูนะคะ วันนี้ น้ำซุปอร่อยค่ะ การจะทำแกงจืดให้อร่อยนี้นะคะ น้ำต้องเป็นสิ่งสำคัญค่ะนะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสนะคะ ด้วยธรรมชาติของเรานะคะ ใบคะน้าเม็กซิกันนะห้าใบค่ะ เก็บมาจากต้นใหม่ๆค่ะ ฉีกๆค่ะ ทำให้น้ำเรากลมกล่อมค่ะ หวานอร่อยค่ะ โดยธรรมชาตินะคะ ปรุงรสค่ะ ใบหม่อนค่ะ ห้าใบนะคะ เก็บมาจากต้นงามมากเลยค่ะ ใบหม่อน ตอนนี้ได้ฝนนะคะ เขาก็จะงาม ฉีกๆลงไปนะคะ ใส่ลงไปค่ะ <laughs> รอให้เขาเคี่ยวสักนิดนะคะ โอ้ใส่ผักเขียวลงไปทำให้ดูสวยงามนะคะ รอสักนิดนะคะ เดี๋ยวก่อนชัดไหมเลื่อนโต๊ะสักนิดดีไหม ให้เห็นชัดๆ โอเคค่ะ นะคะ เดือดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใส่ผักก่อนนะคะ ใส่ผักที่สุกยากๆค่ะ กะหล่ำปีนะคะ สักห้าสิบกรัมนะคะ กะหล่ำปี เดี๋ยวอันหนึ่งเดี๋ยวพกใส่นะคะ ตอนนี้เราก็จะปรุงรสก่อนนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วนะคะ ซีอิ๊วประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ทำให้น้ำเรากลมกล่อมค่ะ น้ำปลาค่ะ วันนี้เราเลือกน้ำปลาตาหอยนางรมมานะคะ อร่อยค่ะ หอมของเขาใช้ดีนะคะ ประกาศให้เลยค่ะ สักสองช้อนนะคะ ใส่ลงไปค่ะ น้ำเราก็จะกลมกล่อมนะคะ กลมกล่อมด้วย ด้วยอะไรคะ กลมกล่อมด้วย อืม ก็เรียกว่าใบหม่อนนะคะ ใบหม่อนกับใบคะน้าเม็กซิกันนะคะ มันเป็นตัวปรุงรสให้น้ำกลมกล่อมอร่อยค่ะ กลมกล่อมนี่มันก็หลายอย่างนะคะ คำว่ากลมกล่อมของเราเนี่ยนะคะ กลมกล่อมของเราก็คือแกงจืดกลมกล่อมก็จะอร่อยแบบกลมกล่อมของแกงจืดนะคะ ถ้ากลมกล่อมของอย่างอื่นก็เป็นอีกเรื่องนึงค่ะ เป็นเรื่องๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นใช้คำว่ากลมกล่อมนี่ก็ต้องเจาะเฉพาะเรื่องว่ากลมกล่อมของแต่กับข้าวแต่ละอย่างนี่นะเป็นอย่างไรนะคะ แยกให้ถูกนะคะ เอาละค่ะ เดือดแล้วนะคะ ผักของเราก็สุกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เอา เอานี่ก่อนค่ะ อันนี้เส้นอะไรคะ เส้นอะไรคะเนี่ย เส้นวุ้นวุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นสักสองกำมือนะคะ พอ ใส่ลงไปนะคะ แกงจืดของเรามีหลายอย่างนะคะ อร่อยค่ะ หอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่ดีนะคะ หนึ่งกำมือค่ะ แตงกวาค่ะ แตงกวาสองลูกนะคะ แล้วก็ฟักทองค่ะ ผักเหลืองค่ะ <laughs> ผักเหลืองหนึ่งกำมือนะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ มะเขือมะเขือเทศวันนี้ส้มนะคะ สามลูกค่ะ ลูกเล็กๆนะคะ กลมกล่อมค่ะ อร่อยค่ะ ใส่ลงไป ช่วยทำให้น้ำเราหวานขึ้นนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ ลองทำดูนะคะ แล้วเราจะรู้ว่าแกงจืดเนี่ยใส่ผักหลายๆอย่าง เราเลือกสีมาใส่นะคะ เพื่อให้แตกต่างกัน มีผักเขียว ผักเหลืองนะคะ <laughs> อร่อยจริงๆค่ะ เอาละค่ะ รอให้เขาเดือดนะคะ <laughs> รอให้เดือดนิดนึง ตอนนี้ขณะที่รอนี่เราก็จะชิมไปด้วยค่ะ เต็มกระทะเลยเห็นไหมคะ ชิมด้วยกันนะคะกำลังดีค่ะ แกงจืดนี่มันต้องกินหยอดถึงจะอร่อยนะคะ อย่าลืมนะคะ กินหยอดค่ะ <laughs> ถึงจะอร่อยค่ะ เดี๋ยวเดือดก็จะตักเสิร์ฟได้นะคะ จากนั้นเราก็จะโรยไข่ค่ะ ให้หน้าสวยๆนะคะ ไข่เขาเรียกไข่ม้วนนะคะ โรยลงไปค่ะ เดี๋ยวเอาไว้แต่งหน้านิดนะคะ ไข่ม้วนของเรา ไข่ม้วนวันนี้เลือกไข่ไก่มาทอดค่ะ แล้วเอาไปม้วนแล้วก็มาซอยค่ะนะคะ ก็จะทำให้รสแกงจืดของเราอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ <laughs> ลองทำดูนะคะ สูตรนี้เดี๋ยวจะใส่สูตรไว้ใต้คลิปนะคะ เต็มกระทะเลยนะคะ ดีไหมคะเนี่ย สวยงามค่ะ อย่าลืมนะคะ ลองทำดูแล้วมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เดือดแล้วค่ะ ดับไฟนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟค่ะ ไปกินด้วยกันนะคะ แกงจืดค่ะมาแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ เห็นไหมคะ ผักเยอะๆค่ะ กินผักเยอะๆนะคะ อร่อยนะคะ กินผักเยอะ สบายท้องค่ะ <laughs> เอาละค่ะ ตักเสิร์ฟนะคะ ผักสดๆค่ะนะคะ หมูก็สดใหม่ค่ะ นะคะ เอาละค่ะโรยหน้าด้วยไข่ค่ะ ไปกินกันเลยค่ะโชว์นะคะโชว์ <laughs> สวัสดีนะคะแล้วพบกันค่ะ